ครับ สวัสดีครับทุกท่านนี่ผมมีเรื่อง 12 สิ่งที่ควรจำเมื่อชีวิตลำบาก เพราะมันจะช่วยคุณได้นั่นเองนะครับ เราทุกคนล้วนเคยผ่านความลำบากกันมา บ้างไม่มากก็น้อย บางคน ผ่านมันไปได้ บางคนยังคงสู้ต่อไป บางคนอาจท้อถอย วันนี้เราขอเอาความลับของคนที่ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ ผ่านความลำบากนั้นมาฝากกัน เผื่อวันหนึ่งจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย หนึ่งนะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด มีคำพูดที่ว่าความทุกข์เกิดจากการที่เราไม่ยอมรับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น เราต่อต้านมัน เราไม่ยอมมัน และ มานั่งเครียด นั่งทุกข์ว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น ทำไมจึงเป็นแบบนี้ แทนที่จะยอมรับมันและแก้ไขปัญหา จำไว้เถิดว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้น คุณมีสองทางเลือกคือ 1. ยอมรับปล่อยวางและแก้ไข 2. ทนทุกข์กับมัน เพราะไม่ยอมรับความจริง 2. ครับ มันคือปัญหาถ้าคุณคิดว่ามันคือปัญหา หลายๆครั้งเรานั่นเองแหละคือศัตรูของตัวเราเอง สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้ก็คือความสุขและความทุกข์อยู่ในใจ ถ้าคุณมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโจทย์ที่เข้ามาเพื่อทำให้คุณเรียนรู้นั่นแหละ มันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป 3. หากคุณอยากเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เริ่มจากเปลี่ยนตัวเอง โลกภายนอกของคุณคือภาพสะท้อนโลกที่อยู่ภายในตัวคุณ หากภายในคุณมีแต่ความสับสนวุ่นวาย โลกภายนอกที่คุณมองมันก็เป็นโลกแห่งความวุ่นวายไปด้วย เรามักคิดว่าอยากเปลี่ยนแบบนู้นเปลี่ยนแบบนี้ แต่สุดท้ายที่ง่ายที่สุดคือเปลี่ยนตัวเองต่างหาก แล้วทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปเองนะครับ 4. ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าล้มเหลว มันมีแต่โอกาสในการเรียนรู้ ถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณต้อง เอาคำว่าล้มเหลวออกจากพจนานุกรมของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จมากมายในโลกใบนี้ กว่าจะมาถึงวันนี้เขาล้มเหลวมามาก แต่เขาไม่ มองว่ามันคือล้มเหลว อย่างเช่น สิ่งหนึ่งที่โทมัส เอดิสันเคยบอกว่า เขาไม่เคยล้มเหลวในการผลิตหลอดไฟเลยสักครั้ง แต่แค่เขาพบ 99 วิธีที่มันไม่ work เท่านั้นเอง และนั่นคือโอกาสที่ทำให้เขาเรียนรู้ที่จะผลิตครั้งต่อๆไปครับ 5. ถ้าคุณยังไม่ได้ ในสิ่งที่ต้องการนั่นหมายความว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะตามมาต่างหากล่ะ แน่นอนว่ามันยากที่จะเชื่อแบบนี้ แต่ลองดูสิ ลองมองย้อนช่วงเวลาที่ผ่านมา ว่ามันเกิดขึ้นหรือไม่ งานที่เราสัมภาษณ์ไม่ผ่านเราอาจตามมาด้วยงานที่คุณชอบและรักมากกว่า ถึงแม้เงินเดือนจะน้อยกว่าเป็นต้นเพียงแค่ศรัทธากับคำพูดที่ว่าทุกอย่าง เกิดขึ้นเพราะเหตุผลของมันแค่นั้นก็พอ 6. มีความสุขกับ ชีวิตในทุกๆขณะ ทุกๆขณะของชีวิตมันมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่และถ้า มันผ่านไปแล้วมันก็จะไม่หวนคืนมาอีกและมันจะกลายเป็นเพียงความทรงจำถึงแม้ว่าบางเหตุการณ์อาจจะน่าเศร้าแต่ลองมองมุมกลับว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณจำได้ว่าคุณผ่านมาได้อย่างไรนั่นเอง 7. ความกลัวคือ คุณครู ความกลัวคือคุณครูและการผ่านมันไปได้จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าและพัฒนามากกว่าเดิมมีชายคนหนึ่งเคยกลัวการพูดต่อหน้าชั้นเรียนมากๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เอาชนะมันมาได้และตอนนี้เขาทำอาชีพเป็นอาจารย์สอนเด็กหน้าชั้นเรียนนับร้อยๆ และสอนวิชาการพูดในที่สาธารณะอีกด้วยเห็นไหมฮะ 8. ปล่อยวางปล่อยให้ชีวิตมีความสนุกบ้างเชื่อหรือไม่บางคนไม่เคยปล่อยตัวเองให้มีความสนุกเลยในชีวิตไม่รู้ว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้อย่างไร เขาทำงานอย่างเคร่งเครียดหมกมุ่นกับปัญหาในชีวิตหากคุณเป็นแบบนี้ลองหยุดสักนิดปล่อยตัวเองให้สนุกและมีความสุขบ้างแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม 9. ไม่เอาเปรียบไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ดีกว่าจงเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่แย่กว่าเพราะนี่จะช่วยให้คุณผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ 10. คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณไม่ใช่เหยื่อของใครถ้าคุณเป็นเหยื่อคุณเป็นเหยื่อของความคิดการกระทำและคำพูดของตัวคุณเองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นคุณคือผู้สร้างมันจงรับผิดชอบมันด้วยตัวของคุณเองอย่าโทษคนอื่นจงเอาชนะมันด้วยตัวของคุณเอง และคุณจะภูมิใจในตนเองนั่นเอง 11แล้วมันจะผ่านไป บางทีเวลาที่เราเหมือนจะติดปัญหาที่เราคิดว่าเหมือนจะไม่มีทางออกเปลี่ยนความคิดสักนิดไม่มีอะไรแน่นอนยกความตายอันนั้นคือเรื่องแน่นอนของชีวิต ทุกอย่างนอกจากนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเสมอทุกอย่างมี เพียงคุณสู้กับมันแล้วมันจะผ่านเอง สุดท้ายครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้และมันเกิดขึ้นทุกวันเพียงแค่คุณมีความเชื่อว่ามันเป็นไปได้เท่านั้นบางคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่กลับมาหายได้บางคนเจอเนื้อคู่เอาตอนบั้นปลายชีวิตสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอๆเพียงคุณอย่าหยุดเชื่อเท่านั้นเองครับผม ทุกคนมีความเชื่อครับผมตูนสวัสดีครับ